ครับ
แม่ดักนะ
วันนี้ก็เราก็จะมาอนุบาลไก่สวัสดีค่ะก่อนไอรินสวัสดี
ว้า
นี่นี่เห็นไหมมีตัวเล็ก
มา ได้
มีตัวเล็กให้ไอด้วยได้ไหมลูกอ่ะ
ไม่ใช่นะ
ฮะ
อืม
นี่ สมาชิกใหม่ของบ้าน
อืม
นี่อ่ากำลังฝึกให้หนูไอดู นะโตไปจะได้ เลี้ยงไก่เป็นเนาะ นี่เห็นไหมลูก เห็นไหมจับยังไงลูกจับยังไงคะ นี่เห็นไหม นี่ เจ้าของฟาร์มไก่ นี่ทำไงทำไงเอาจับไก่ดิตั้งชื่อว่าอะไรดี ตั้งชื่อว่าอะไรดีเร็ว
เบบี้
เบบี้เหรอเจ้าเจ้าเบบี้เหรอ เนี่ยดูดิ อ่าอันนี้อันนี้ชื่อเจ้าอะไร เบบี้เบบี้เหรอคะ ใช่ไหม ชื่อเจ้าอะไร เจ้าอะไรดีคะ อืมเห็นไหมเขาไม่กัดเลย เห็นไหม อ่าค่อยๆเล่นบอกเล่นเขาเบาๆเล่นเขาเบาๆมีตกใจมีตกใจ <laughs> มีตกใจมีตกใจ อืม
ไม่ยอมนี่เนี่ย
อะไรนะ ร้อน โอ้ยไปแล้ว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 โอ้ยวันนี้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 โอ้วันนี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 ้โอ้เจ้าเบบีใช่ไหม เบบี
บีบี
เบบี
ชอบเรียนไหม
เจ้าเบบีใช่ไหม
ไม่กลัวเด้อ
เอานะลุงลุงปล่อยเบบีลงไปหา แม่เขานะ
ไม่เอา
อ้าวจะให้เบบีอยู่ด้วย เหรอ ไอจะให้เบบีอยู่ด้วยเหรอ ไหนลองเลี้ยงเขาดิ ชอบ
พี่พี่
เห็นไหม อ้าวลองถือเองลูกนี่เนี่ยทำมือเหมือนลุงเนี่ยทำมือเหมือนลุงนี่น่ารักไหม น่ารักไหมลูก ลูบเขาลูบเขาลูบค่อยๆลูบ
บาย
ค่อยๆลูบค่อยๆลูบ ค่อยๆลูบเจ้าเบบี อ่าค่อยๆลูบ
อี
อ่าค่อยๆลูบอ่ะ
ไม่ไม่เหม็นอันเนี่ย
อ่าทำไมเหม็นนี่ก็มันเป็นขี้ไก่ลูกเหม็น เออ เห็นไหม เห็นไหมไอ อ่า เห็นไหม
โอเค
เอายางเอายางให้เขาไปอยู่กับแม่เขาเนาะ
โอ้โห มือมือมือชี้เอว
อ้าวขี้แตกเลยเห็นไหมเบบี้ขี้ใส่มือลงเลยเอาเอาเบเอาเบบีเขาคืนไปให้แม่เขานะ โอเคนะ โอเคนะลูก
ไม่เอา
อ้าวเบบีเขาต้องไปอยู่กับแม่เขาไหนเขาลงไปแล้ว
ว้าว
อืม
เดี๋ยวเบื่อ
นะครับเจ้าเบบีก็ลงไปอยู่กับแม่เขาแหละ อันนี้ก็เป็นสมาชิกใหม่ของ ปีนี้นะครับ นี่เจ้าเบบีก็นั่งก็เข้าไปอยู่ด้วยนะครับ อันนี้เป็นวงบ่อปูน อ่าวงบ่อปูนนะครับก็เลยต้องเอาฟางกบไว้นิดนึงนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เย็นเกินไปเพราะว่าช่วงนี้ยังเป็นหน้าหนาวอยู่ นะครับ เลี้ยงแบบบ้านๆนะครับก็เลยให้ให้ไอริน มาเรียนรู้วิธีการเลี้ยงไก่นะครับตั้งแต่เด็กๆเผื่อโตมานะครับเขาจะได้เลี้ยง ไก่เป็นนะครับเลี้ยงไก่ไว้เป็นอาหารเลี้ยงไว้กินไข่ นะครับ หรือว่าอาจจะ ทำเป็นอาชีพ เสริมก็ได้หรือเป็นอาชีพหลักก็ได้นะครับ นะครับ ก็น่ารักเลยทีเดียวแต่เด็กก็ชอบนะครับเมื่อกี้ไอรินก็ชอบ นี่ก็แยกออกมาจากวงบ่อ ก็เพิ่งฟักนะครับเนี่ยเพิ่งฟัก เนี่ยได้วันสองวันเนี่ยก็แข็งแรงเลยท่านผู้ชมดู แข็งแรงมาก ชุดนี้ก็สิบเอ็ดตัวนะครับ นี่ครับความสุขเล็กๆนะครับภายในบ้านนะครับก็ ถ่ายทอดวิถีพอเพียงให้กับหลานนะครับให้กับ ไอริน นะครับ แต่ก็ยังบ่นว่ายังเหม็นอยู่นะครับยังบ่นว่าร้อนอยู่ก็ตามภาษาของเด็กนะครับก็ ให้เขาเรียนรู้ตั้งแต่เด็กๆไปนะครับโตมาเขาจะได้สามารถดูแล ดำรงชีวิตอยู่ได้ในสังคม ได้อย่างรอบคอบนะครับ แล้วก็สามารถดูแลตัวเองได้นะครับ นะครับชุดนี้ก็น่ารักเลยทีเดียว โอเคเราก็จะปล่อยให้แม่ไก่ เลี้ยงลูกไก่ไปนะครับ ในวงบ่อนี้นะครับ
ได้กี่ตัวไอ้ผม
อืม
กี่ตัว
สิบเอ็ด
โอ้โห ประคบประงมให้ดีเลยนะ
อืม
เพราะมันมีแววนะ
นี่เลย
กันแมวกันอะไรให้ดีเลย
อืม เนี่ยแต่เนี่ยถอยตอนเย็นนั่นกี่โมงเอาเนี่ยมาทำเป็นไอ้นี่ที่ปิดให้พี่หน่อยดิ